4
ออกแล้ว
3 2 1 เปิดครับ โอ้ย เอาแหละเดาออกเป้าพวกเราเดาออกเป้าแฟนๆพวกคุณบอกว่าคอนเสิร์ตใช่ไหม
มันไม่ใช่ครับ
คอนเสิร์ต ลองดูพี่เชษคืออะไรยังไง
คืออย่างนี้ครับ งาน Phenomenon ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้เป็นงานวาเลนไทน์นะครับวันที่เราซ้อมกันนะ
อ่าฮะ
ใช่
คือ เราไม่ได้คิดถึงวันเทศกาลนี้เลยเพราะว่าเราอยู่บนเวทีกันครับ
ใช่
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดวาเลนไทน์อ๋องั้นเรารวบเลยแล้วกันเราก็ตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุดเป็นของขวัญให้ Twilight แล้วกันครับผม
มีความหมายเห็นไหมมีความหมายนะครับก็เถิบมาสิ่งที่เติร์ดน้องเติร์ดอยากจะมอบให้แฟนๆคืออะไรครับ
ครับผมอยากอยู่บนเวทีแล้วก็อยู่กับแฟนๆกันวาเลนไทน์ครับ
ครับ ว้าว
ซึ่งวันนั้นเราได้อยู่ไหม
ซึ่งวันนั้นน่ะจริงๆเราก็ลืมไปเหมือนกันว่ามันคือวาเลนไทน์เพราะว่าเราเองมี blocking
ครับ
ที่ stage ที่เราต้องทำที่ Phenomenon ครับเราก็เลยต้องอยู่ที่นั่นทั้งวันเลย
อืม อืม
แล้วก็รู้ตัวเลยอ้าววาเลนไทน์เหรอ
เอ้ยคือมารู้ตัวอีกทีคือวันแห่งความรักแล้วทำงานจนลืมวันลืมเดือนขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ ก็หวังว่าวาเลนไทน์ปีหน้าเราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับ
เฮ้ย
สุดยอดจริงๆรอจังหวะได้อย่างดี
ครับผมครับผม
เป็นการรอ punchline ที่
เออ
อยากอยู่ด้วยทุก phase เลยครับ
นี่
punchline 2นะครับผม
ครับทุกอีเวนต์ทุกอีเวนต์นะครับเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะมีอีเวนต์อะไรหรือคอนเสิร์ตอะไรก็ติดตามได้ที่ 4NOLOGUE ก็แล้วกันว่าน้องๆจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างแต่ตอนแรกที่คุณเริ่มวาดอ่ะพี่โด่งนึกว่าอะไรรู้ไหมนึกว่าพี่เติร์ดเนี่ยอยากมอบกระดูกให้กับแฟนๆ
ใช่ใช่ กระเดิก
ผมนึกว่า
เรามีเวลาจำกัดในการวาดไง
คือว่าจะวาดกระดูกหรือกระดูกที่อยู่ในถ้วยอะไรเงี้ยแต่ออกมาเป็นอ๋อเป็นนักร้องที่อยากจะอยู่กับแฟนๆในวันวาเลนไทน์ปิดท้ายด้วยแจ็คกี้ครับเหมือนกับพี่ๆเขาหรือเปล่า
เหมือนกันเลยมันเป็นไปได้ยังไง
อืม
คือ
บอกแล้วมันตาตึง
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมก็ ผมก็ ว่าเหตุการณ์ที่ กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ในอนาคต ก็
พลิกได้นี่หว่าพลิกล็อกได้นี่หว่า
ครับ
ใช่ เรารู้สึกว่า เออไม่เป็นไรวาเลนไทน์นี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
เดี๋ยวเรามาทำวันนี้ให้เป็นวันวาเลนไทน์อีกรอบหนึ่งก็ได้
ว้าว นี่จริงๆอย่างที่เติร์ดนี่ตัวตึงเลยนะเนี่ย
เขาเป็นคนเรียกเสียงกรี๊ดเรียก
อืม
ใช่
ความแบบใจนุ่มฟูให้
อืม
Twilight
โอ้โห ใจนุ่มฟูนะครับฉะนั้นเดี๋ยว moment ต่อจากนี้นะหนุ่มๆเขาจะเก็บความพิเศษนะครับ special show ที่จะมาโชว์ให้กับพวกคุณในวันนี้ถือว่าให้อยู่ใน moment ของเทศกาลแห่งความรักด้วยก็แล้วกัน
ใช่
ร้องได้ก็ร้องช่วยกันนะครับใครร้องได้ใครโบกแท่งไฟนะครับเก็บภาพบรรยากาศวันนี้ให้เหมือนกับเทศกาลแห่งความรัก
ใช่ครับเพราะวันที่ผ่านมาให้ทุกคนดูเราอย่างเดียวไงคราวนี้เรามาร้องเพลงด้วยกันนะครับผม
ว้าว อืม อืม เอาละนะครับเอาละขอบคุณด้วยนะครับปรบมือด้วย และนี่คือนะครับบางสิ่งบางอย่างที่น้องๆอยากจะมอบให้รวมไปถึงในวันนี้ก็จะมี special show อย่างที่พี่โด่งบอกไปนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาต ให้น้องๆเตรียมตัวกันด้วยนะครับ พร้อมกับเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปกับแฟนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตให้น้องๆครับถ่ายรูปกับแฟนในวันนี้นะครับทั้ง
ได้เลยครับ
ช็อตของ TRINITY นะครับกับเวทีรวมไปถึงช็อตกับ TRINITY กับ Twilight ด้วยครับ เชิญได้เลยนะฮะ แฟนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่ช่วงบรรยากาศอย่างที่แจ็คกี้บอกเข้าสู่บรรยากาศของความรัก ทีมกล้องมาเลยครับ ถ่ายรูปกันไปก่อนเลยนะครับ แล้วอย่างที่พี่โด่งบอกครับงานในวันนี้ครับ Arts of Entertainment นะครับของ 4NOLOGUE เนี่ยก็จะมีจัดที่ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 5 ครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสามารถไปดูลานกิจกรรมกันได้นะครับ ที่ 4NOLOGUE Box Set นะครับที่จะมี ในโซนของ Atrium Eden นะครับก็จะมี TRINITY DY BXD นะครับรูปของศิลปินมาจัดโชว์อยู่ในงานด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเปิด MV นะครับของ DY แล้วก็ BXD ให้ดูกันด้วยในโซน Beacon Zone นะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอขอบคุณ Central World อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะเซลฟี่กับแฟนๆนะเชิญศิลปินทั้ง 3 ท่านครับ TRINITY ครับ เดี๋ยวทีมตากล้องขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ ข้างหลังเห็นหมดนะครับ เราอยู่ในโซนของ Craft Studio นะครับ ชั้น 5 Central World ครับ ทั้งเดือน ที่เซ็นทรัลเวิลด์แต่ก่อนไปเดี๋ยวอยากจะให้ทั้ง 3 หนุ่มนะครับแจ็คกี้เติร์ดแล้วก็ปอร์เช่ครับ
ครับ
ครับ
ฝากผลงานของ TRINITY และ 4NOLOGUE หน่อยครับ เชิญครับ
ครับก็ขอฝากเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยด้วยนะครับผมเป็นเพลงกับ Ballistic Boy นะครับกับพวกเราชื่อเพลงว่า Drop Dead ก็ไปดู MV กันได้แล้วนะครับ ทาง YouTube High Cloud Entertainment ครับผมก็ฝากไปดูกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากรัก Ballistic Boy ด้วยนะครับ ก็มีอะไรอีก
ครับ ฝากน้องๆของพวกเราด้วยนะครับ เพิ่งเดบิวต์ไปล่าสุดนะครับ น้องๆ DY กับ BXD ครับ ฝากด้วยครับ
ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวอีเวนต์นี้น้องๆจะมาด้วยนะครับผม
ครับ
ใช่
ก็มาให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ
ใช่
พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นหนุ่มๆ DY
ดีวายครับผมดีวาย
มา นะครับก็เวลาดีๆ แบบนี้แหละ 6 โมงก็สามารถมาให้กำลังใจน้องๆได้
ใช่ครับ
นะครับ เอาละเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกไป บรรยากาศในวันนี้มันยังไม่จบ เพราะว่าทั้ง 3 คนนี้เขาได้เตรียมความพิเศษนะครับ moment เทศกาลแห่งความรักแบบนี้ คุณมีสิ่งที่อยากจะมาร่วมสนุกแล้วก็ร้องไปกับทุกๆคน Twilight ในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอย่างนี้เดี๋ยวพี่โด่งให้ทั้ง
ได้ครับ
3 คนเตรียมตัวก่อนนะฮะสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมานะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวให้แจ็คกี้เติร์ดปอร์เช่นะฮะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วขึ้นมาอีกหนึ่งปรบมือให้กับ TRINITY ด้วยนะครับ และเดี๋ยวโชว์ในครั้งนี้ครับ อย่างที่แจ็คกี้บอกไปนะครับในช่วงบรรยากาศ